สมิงตัวนี้แบบ อุ้ย ดิ
ไปดิ
ถึงก็มา
รอมันรอมันสมิงตัวนี้ เอาดิยิงดิ้นก็ยิ่งเจ็บอ่ะเอาดิดิ้นไปดิ
ไป
เฮ้ยหยุด หยุด ต่อไป
ครับเนี่ย สมิงดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หยุด ก็สวัสดีครับสวัสดีพวกพี่ FC ทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วัชพาหลอนครับผมวันนี้ผมก็จะมานั่งห้างอีกครั้งนะในคืนนี้ผมก็ไม่ได้เอาพวกอาวุธอะไรมาติดตัวเลยผมจะมาพิสูจน์สมิงให้พวกพี่ FC ได้ดูทุกคนเลยนะใครที่เข้ามาดูช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวครับผม
ก็สวัสดีนะครับทุกคนน้องนันท้าพิสูจน์นะทุกคนก็วันนี้ทุกคนผมกับเพื่อนไว้ก็เดินทางตั้งแต่6 โมงเย็นแล้วทุกคนมาถึงก็เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะทุกคน เราก็จะมานั่งห้างสมิงอีกครั้งนะทุกคนฝั่งพม่านะ ที่เราสองคนโดนสมิงตัวนั้นลอบทำร้ายนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะออกมาให้พวกเราสองคนเห็นไหมเอางี้เพื่อนวัดเราขึ้นไปน้ำห้างกันดีกว่าเพื่อนวัดไป ทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยนะทุกคน
ไปครับ เนี่ยทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินมา จะถึงห้างแล้วนะ
ตอนนี้ผมกับเพื่อนก็เดิน
ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่ใช่ไหมเพื่อนนัน
มานะทุกคน ตอนนี้เราสองคนก็เดินจะไม่ถึงห้างนะทุกคน ผมก็ลืมบอกพี่ๆนะผมก็
ทุกคนครับ
เชือกอาคมนะทุกคน
พวกผมก็ลืมบอกพวกพี่เลยนะ
ก็วันนี้นะทุกคนผมเจอสมิงตัวนั้นนะทุกคนผมจะเอาเชือก
ว่า พวกผมได้เอาเชือกลงอาคมมา
จับมัดมันไปเลยนะทุกคน
<coughs> นี่ครับอยู่ในกระเป๋าเพื่อนนันนะ
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงห้างของเราสองคนแล้วทุกคน
มีเชือกลงอาคมครับ
เราต้องเดินอีกไกลพอสมควรนะ
ใช่ ไปครับ เฮ้ยอย่าลืมนี่คืนนี้พระจันทร์แบบแดงเลยนะ
ทุกคน
แบบสีเลือดเลยนะ
วันนี้พระจันทร์เป็นดวงนะทุกคนและสีเลือดด้วย
ใช่
สามารถ
เฮ้ย เฮ้ยเรารีบขึ้นห้าง ขึ้นห้างขึ้นห้างเลยเร็วเพื่อน
ทุกคนเห็นนะครับห้างที่เราไปทุกคนเนี่ย เราได้มา
วันนี้
ทำเป็น
ทำไหม
ไปเพื่อน
ไป
ว่าเรารีบไปนะ
เดี๋ยวขอขึ้นห้างก่อนนะ
ตอนนี้ผมกับเพื่อนรัฐต้องขออนุญาตขึ้นห้างก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันบนห้างนะ
ขอขึ้นห้างก่อนนะ เจอกันบนห้างทุกคน เนี่ยทุกคน
ตอนนี้นะพี่ๆ
ก็ได้มาอยู่บนห้างแล้ว
ก็ ได้ขึ้นมานั่งห้างเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ผมกับเพื่อนวัดก็ได้นั่งกัน
ใช่
ใกล้ๆกันเลยนะเพื่อเป็นความปลอดภัยของพวกเรานะเผื่อพวกเราสองคนจะช่วยกันได้ใช่ไหมเพื่อนวัด
ใช่ ใช่ เพื่อมาทำร้ายเพื่อพวกเรา
ใช่
ช่วยกันได้นะ
ทุกคนห้างที่เขาที่แล้วเรามานั่งก็ มันก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะทุกคน
เนี่ยทุกคนนี่มัน กิ่งไม้มันหักมันไม่สมบูรณ์แบบ วิอะไรวะ
อะไรดังมาจากทางน้ำมาเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน
ฝั่งพม่านี่เงียบมากทุกคน แม้แต่เสียงอะไรก็ไม่มีนะได้ยินเสียงแต่
ใช่
แมลงกลางป่าอย่างนั้นนะทุกคน
แล้วคือแบบฝั่งพม่าแบบโอ้โหจะมีที่เด็ดเยอะมากทุกคน
ทุกคน
อะไรกันนะ
ปิดไฟก่อนดีกว่า
ไม่ต้องปิดหรอกเปิดไว้แบบนี้แหละ มันรู้ตัวแล้ว ไม่ต้องปิดหรอก เฮ้ย ไม่รู้อ่ะเพื่อน โอเค นี่ทุกคน
ตอนนี้พวกเรายังไม่ได้ยินเสียงอะไรใช่ไหมเพื่อน ไม่มีร่องรอยของสมิงเลยนะทุกคนวันนี้แปลกมาก
ใช่
ไม่รู้สมิงจะออกมาให้พวกเราเห็นอีกไหมทุกคน
ใช่ เฮ้ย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 มันเขย่าต้นไม้ทุกคน ทุกคนเฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยหยุดหยุด เฮ้ย คนหางพังนะหยุด คนเฮ้ยหยุด
เฮ้ยหยุดเลย
หยุดไป ไป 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 ทุกคน ไปไหนวะไปไหนแล้ว โอ้ทุกคนหางพังเลยนะ ไม้ให้หมดเลย ทุกคน
ทุกคนวันนี้ผม ในกระเป๋าผมตอนนี้มีเชือกอาคมนะทุกคน ผมจะเอาเชือกอาคมไปมัดมันนะทุกคน
คนครับนี่ครับ
มันข้างนะทุกคน ไปเพื่อนวัดเรารีบลงไปจับมันดีกว่าคนนี้เพราะเราไม่ต้องกลัวเพราะเรามีเชือกอาคมติดตัวแล้วก็พวกเราสองคนก็มีวิชาอาคมที่อาจารย์ลูกสอนเรามานะทุกคนไปเรารีบลงไป
ใช่ แต่ประมาทมันไม่ได้นะเพราะแบบ ลิ้นมันเยอะมากทุกคน
ทุกคนตอนนี้ผมต้องขออนุญาตลงจากห้างก่อนนะทุกคน
ขออนุญาตลงจากห้างก่อนนะทุกคน
ผมจำเป็นต้องไปจับสมิงตัวนี้
ต้องสู้นะถ้าไม่สู้ก็ตายนะทุกคน
ใช่ทุกคน
ถ้าไม่สู้เราก็
ไม่รอดนะทุกคน
จะโดนมันทำร้ายนะทุกคน ต้องสู้เท่านั้นทุกคน
เพื่อนลงดีๆนะ
โอเคเพื่อน ตอนนี้ได้ลงมาจากห้างแล้ว เอาเชือกลงอาคมออกมาเลยขนาด
รีบปะรีบ
เนี่ยเชือกลงอาคมเนี่ย
เนี่ยทุกคนเชือกละลงอาคมนะทุกคนเราได้เตรียมมานะทุกคน
นี่ ไป จับมัน
เรียน ที่มีตัวเนี้ยมันต้องโดนนะทุกคน หยุดนะ
คน เดี๋ยวคน
พอทีนะ อย่าเอามาละไกลนะ
เชือกลงอาคม
วิ่งดู
ไปทุกคน จับมัดจับมัด
นี่ เดี๋ยวนะก่อนฮะ นี่ออกมา มา พ่อมา วิ่งทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยนานระวัง เฮ้ย เฮ้ยพี่นั่นเดี๋ยว ครับ ลิ้นมันเยอะมากขนาด เชือกลงอาคมยังมันไม่อยู่เลย เดี๋ยวปล่อย คน นานจำมัน จับมันจับมัน นานจำมัน นี่ทุกคน
นรง ทุกคนดูผมนะทุกคนผมจะมัดมันไว้ มาส่ง
เห็นไหม เนี่ยสมิงฝั่งพม่าทุกคน ดิดเยอะมากดิดเยอะนักเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
ทุกคนเท้าผมดูเลยนะ
นี่ผมก็ได้เอาเชือกอาคม มามัดมันไว้แล้วทุกคน
นี่ คลิปที่แล้วนะที่มันทำร้ายผมจนแค่หา อันนี้เลยทุกคน นี่นะทุกคน มันหมดสติไปแล้ว
ทุกคนตอนนี้มันก็ได้หมดสติไปแล้วทุกคน
ผมก็จะ
มันมีฤทธิ์เดช
ตั้งกล้องนะทุกคน
และวิชาที่แก่งกล้ามากทุกคน สมิงตัวนี้ทุกคนมันทำร้ายผมรอบหนึ่งนะทุกคนดีนะทุกคนวันนี้ผมดูในกระเป๋าผมนะดีที่ยังมีเชือกอาคมติดตัวมานะเมื่อนั้นนี้พวกเราสองคนนี้
ใช่
อาจไม่รอดก็ได้นะใช่ไหมเพื่อนวะ
ใช่ไม่งั้นไม่รอดแน่ นี่นะ ผมจะเข้าไปดูใกล้ผมจะเข้าไปดูหน้ามันนะทุกคน
ใช่เพื่อนวะ
ว่ามันเป็น สมิงฝั่งพม่ามันเป็นหน้าแบบไหน ระวังนะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยหยุดนะเฮ้ย
นั่ง
เฮ้ยเฮ้ย
คน นี่มันเยอะมาก
ใช่พี่ๆนะ
มันมามันไม่ได้เลยทุกคน
ห้ามประมาทมันเด็ดขาดนะทุกคน วันนี้เราจะดูหน้าสมิงให้ได้นะทุกคนว่ามันเป็นใครนะทุกคนถึงมาเป็นไปนะ
ใจเย็นนะ มันไม่ได้นะนั่น เฮ้ย เฮ้ยทุกคนลิ้นเยอะมากนั่นเป็นไรเปล่า เฮ้ย ดูหน้ามัน ดูหน้ามัน อ้าวทุกคน หยุด หยุดจับมันจับมัน ทุกคนครับ นี่นะ มันหมดสติไปแล้ว ตอนนี้ มือผมปวดมากเลยโดนสมิง
ใช่ทุกคนตอนนี้มันก็หมดสติไปแล้วทุกคน ตอนนี้สมิงก็ได้หมดฤทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
นี่นะทุกคน หมดสติไปแล้วนะ ครับ ทุกคนนี่นะครับทุกคน
ตอนนี้ผมก็เหนื่อยมากทุกคนกับจับสมิงตัวนี้ทุกคน
เหนื่อยมากทุกคน มันแบบ เพื่อนเอาไงต่อดีวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เยอะมากทุกคน
เฮ้ยหยุดนะหยุด
เพื่อนนั่นคืนนี้เอากับมันไงดีวะ คืนนี้แบบลิ้นมันเยอะมาก แบบจันเต็มดวงนะทุกคน คน เฮ้ย เห็นมันเยอะทุกคน เชือกรัวผมไม่ถึงนะทุกคน เนี่ย มันยิ่งดิ้นนะ แบบยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บนะเพราะแบบเชือกลงอาคมมัน
ใช่ทุกคนมันยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งเจ็บ
เยอะไม่เอาไม่อยู่หรอก
หยุดไปหยุดไงนอนลงไป
ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บนะเอาดิสมิง
เอาดิทุกคนยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บอ่ะทุกคน
เอาดิ เอาดิไอเสือสมิง ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บนะเอาดิ
เอางี้พี่วัด
เอาไงดีวะ
ลองถามมาดิ ที่เองไม่ไปทำร้ายชาวบ้านพวกเราจะปล่อยเองเอาไหม
เฮ้ยทุกคน มันบอกว่า ยังไงมันไม่ยอมนะทีนี้มัน จะกินพวกเราให้ได้ใช่ไหมเพื่อนนาย
หยุด
ที่มันอยู่นี้แบบ อุ้ย ดิ
มาดิ
ถึงก็มา
รอมันมีตัวแล้ว เอาดิยิงดิ้นก็ยิ่งเจ็บอ่ะเอาดิดิ้นไปดิ
ไป
เฮ้ยหยุด
หยุด
นอนลงไป
ครับเนี่ย ที่มึงดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่วัดโอ้ยโอ้ย
หยุด สามีวิน ทุกคน มันหมดสติอีกแล้วทุกคน
โอ้ยมีตัวนี้มัน
ฤทธิ์เยอะมากทุกคน
โหดร้ายที่เราคิดกว่านะทุกคน
ใช่ เรายังไม่เคยเจอแบบ ตัวขนาดแบบฤทธิ์เยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
ใช่ทุกคนฝั่งไทยนี่ยังไม่ขนาดนี้นะทุกคนฝั่งพม่านี่ฤทธิ์
โอ้
เด่นมันแรงมากทุกคน และมีวิชาของมันด้วยนะทุกคน
ใช่แรงจริงทุกคน
เพื่อเชือกวิเศษเราเนี่ย
เชือกลงอาคม
เชือก
เอามันไม่อยู่แน่
ใช่ทุกคนอัดเชือกลงอาคมของเรานี่คือเพื่อจะเอามันไม่อยู่ด้วยนะทุกคน เอามาใช้บิโล
คนครับ ตอนนี้นะ ไม่รู้จะเอากับมันก็ยังไงเดี๋ยวทุกคน
ใช่ทุกคนตอนนี้ผมกับเพื่อนวัดไม่รู้จะเอากับสมิงยังไงดี
คนครับต้องคอยดูอยู่นะเฮ้ยมันทำอะไรวะ
เฮ้ยหยุดเฮ้ย
มันทำอะไรวะ
มาไปดูดิเพื่อนวัด เหมือนมันจะแก้เชือกว่ะ
หยุดหยุดหยุด
เฮ้ย เฮ้ย
เอาทุกคน ประมาณสักขี้ เอาทุกคน ไปไหนวะ
มา สมิงตัวนี้ทุกคนผมบอกขนาดเชือกอาคมยังเอามันไม่อยู่อะทุกคน มา ทุกคน
เฮ้ยคนมันท่องเลยวะ หยุดเอ้ย มาดิมา นี่มันเยอะมากเพื่อนเป็นไรบ้าง
เอาไอเดียเพื่อน
ไงดีอะ
เห็นเลยเห็นเลย เพื่อน ว่าเราต้องช่วยกันจับสองคนนะเพื่อน
ล่อมันล่อมัน
เฮ้ย
จะมานี่นั่น จะมันมา คน นี่นะ ตรงนี้แหละนะ คนครับ คนครับตอนนี้ นี่มันเยอะมากใช่ไหมเพื่อนนัน
ใช่วัด มันดิ้นใหญ่นะทุกคน
ดินใหญ่นะ อันนี้ยิงดินยิงดินก็ยิงเจ็บเอาดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยหยุด ไปหยุด
เฮ้ยเป็นทองเลยวะ เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยทุกคน เชือกอาคมมันทำลายทิ้งไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย แบบนี้ก็เชื่อคมใช้งานไม่ได้เลยดิ เฮ้ยแบบนี้เราก็สวยเลยดิ นั่นเอาไงดีวะ
ไปเถอะอันนี้
ไปนี่ไปทุกคนครับขอตัวไปก่อนนะครับ นั่นนี่เร็ว ไปเร็ว ทุกคนครับผมขอตัวลาไปก่อนนะวิ่งตรงนี้มันเจ็บ
บอกไปเลยนะ
ได้ไหมทุกคนไปก่อน